สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับสุขุสุขคนนะคะเนาะ วันนี้เราก็จะพาแฟนคลับไปหาน้องเฟรนค่ะพี่น้อง ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า แต่ว่าตาทอมนัดไปแล้วค่ะ นัดไปแล้วค่ะพี่น้อง ก็เลยว่าสิไป จริงๆแล้วเพิ่นสงสัยเพิ่นสงสัยเพิ่นไปอยู่นาค่ะตอนนี้ สงสัยเพิ่นไปอยู่นาวันนี้นั่น ตาทอมนะเพิ่นได้นัดกับอันแอดไว้แล้วเนาะค่ะว่าประมาณ เจ็ดโมงค่ะเจ็ดโมงครึ่งแล้วตอนนี้ที่แอดไปเนี่ย แอดก็เลยสิไปหาตาทอมไหมค่ะ จะไปหาตาทอมแล้วก็จะไปหาน้องเฟนนะคะ พี่น้องเนาะ กะผู้ใดที่เข้ามาชมแล้วพี่น้องเป็นกำลังใจให้แอดเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นามสกอนแน่ท้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ แอดกำลังจากที่เลิกโรงเรียนก็ฟ้าวมาเลยค่ะพี่น้อง ฟ้าวมาเลยแล้วก็สิมา หาน้องนี่ล่ะ ก็คิดว่าต้องเจอแม้เพราะว่าเพื่อนนัดไปแล้วเนาะตาทอมก็โทรไปหาหลายรอบอยู่ค่ะ โทรไปหาแอดหลายรอบอยู่ที่แรกว่าเมื่อวานนี่ล่ะ ก็นับจากมื้อที่เอาลงให้แฟนคลับ อันเบิ้งนั่นน่ะเนาะคลิปที่ไปทุ่งนานั่นแหละเนาะค่ะเนาะ มื้อนั้นนั้นมันบ่มีตัวเลขค่ะ แต่ว่ามื้อนั้นพาไปเบิ้งอันมองอัน เพื่อน เพื่อนเอิ้นว่าหมู่ดอกเนาะหมู่เพิ่นอยู่ซื่อๆหั่นนะ มื้อนี้ก็เลยมาไหม มื้อนี้ก็เลยมาไหมมื้อนี้ก็เพิ่นบอกว่า จริง ๆ แล้วเพิ่นนัดอีกมื้อนึงก็บ่ได้ตัวเลขเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นมื้อสอง เพิ่นก็นัดไว้เพราะว่าติดงานศพเนาะค่ะพี่น้อง วันนี้เฮาก็ เพิ่นก็เลยบอกว่าจะได้ก็สิพาน้องไปให้ได้เนาะเพิ่นก็อยากให้ทุกคนมีโชคนำกันเนาะค่ะคันว่ามีหรือบ่มีจังไดก็จะเว้าให้กันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันคือเก่านั่นแหละเนาะค่ะเนาะ แอดกะ ขี่รถมาหาเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะ มาแทบทุกมือแหละค่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดจังใดเนาะ เพื่อเอาใจแฟนคลับเฮาสุกูสุคนเนาะ เพราะว่าแต่ละคนก็ติดตามน้องเนาะค่ะเนาะ ก็เพื่อเป็นการบ่ให้เสียกำลังใจเนาะ แอดก็ต้อง พาพี่น้องมาเอาให้ได้ล่ะ ก็ภาวนาว่าสาธุขอให้เพิ่นบอกนะ แล้วก็สาธุขอให้แฟนคลับ ทุกคนมีโชคนำกันเนาะค่ะเนาะ เอามาฮับเอาโชคแล้วมื้อนี้ก็เดินทางไปนำกันนี่แหละค่ะ เดินทางไปด้วยกันค่ะพี่น้อง เขาเห็นรถอันเจ๊ตังนี่เขาฮู้แล้วว่ะว่ามาหาเลขอีกแล้วเขาก็สิว่าแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> คนแถวนี้เขาฮู้ดีเมื่อว่าเจ๊ตังไปอะไรมาซ่าน ข่อยก็บ่ไปอะไรแล้วข่อยก็มาหาตัวเลขนี่ละค่ะ แม่นเลยเนาะ มาแล้วฮอดแล้วบ่นี่ โอ้ยอยู่แล้วมั้งนี่คิดว่าอยู่เลยนี่ โอ้ยตาทอง <laughs> ตาทองก็น้องเพชร <laughs> ทาเลยได้หนีบางเนี่ยโอ้ยเห็นแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย บอกว่าดีค่ะ
สวัสดีครับมาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ
โอ้ แม่นบ่
จะไปร้อยเอ็ดแล้วพูดกันกันเลย
บอกมันไปไปร้อยเอ็ด
ไปเป็นงานแต่งไอ้จิ๊ด งานแต่งญาติเพิ่น
อ่ะลูกขนมลูก
บัดดีจ้าก่อนบัดดีจ้าก่อนโอ้ นี่นั่งกินออยเลนมากกับเพื่อนมั้ง
บอก
ไปทางบ้านเลย
ไปทางอัน หาอาจารย์น็อตมื้อนี้หั่น
เฮ้ย
จันน็อต
อะไรเนี่ย
น้อย
อะไรกินได้ลูกกินได้
กินได้โอ้ย
นี่ว่ากินเต็มอยู่เลยนะ
พอไทยคือ
อืม เอาตาเว้าให้ฟังนะตา
โอ้ผมไปกับเพื่อนมือนี่
เป็นจังได
ไปพ่อเพื่อนถอทอจิตนัดพอดี
บอก
เพิ่นฟ้าวเพิ่นสิไปร้อยเอ็ดผมก็เลยเลื่อนเวลาขยับขึ้นมาให้เพิ่น
ไปนางน้ำตา
ไปก็พาเพิ่นเข้าไปแล้วเอาถูกมาเตยไปจุด
ไปลา เอาสิแกให้นี่ อีหยังก็ค่ะ
พาเพิ่นเอาเอาถูกไปเพิ่นก็ตะจิตพาจุดถูกมื้อนี้
บอกแกอยู่บอกอ๋อ
เพิ่นน่ะเพิ่นบ่ขึ้นไปนำเพิ่นบ่กล้าขึ้นเพิ่นยันตกโพนน่ะนะมันสูงเนาะ
แกอยู่
ไอ้ดินแห้งได้มื้อนี้เข้าไป
อืม
ดินก็แห้งดี
จ้ะ
อีลาอันไปเว้าเรื่องกับตะจิตใดได้ตัวเลื่อนแหน่เพิ่นหมู่อีลาซีมตัวเลื่อนแหน่
เห็นเลอะ
เนี่ย
ตัวเลอะ ลูก
บอกดู
ตัวเลอะ
ได้ตัวเลื่อน
หนึ่งก้อน
คือขนมกว่า
<laughs> กินขนมแซ่บปะ โอ้อีลามักหยังเนาะอีลามักกินหยัง
ตกละ
เมื่อนี้ได้ไปนาอยู่ฮะ
ไปแล้วนะ
เห็นอยู่หมู่
หืมไม่ต้นไม้
ฮะ
เห็นในต้นไม้
เห็นเห็นหมู่อยู่ใส
เห็นอยู่กันเลย
บ่ เห็นบ่
แต่นะ
บ่
เห็นอยู่ในกันเลย
มันยังต้นไม้อยู่
อืม
เห็นจักคน
อันนึง
เห็นผู้หนึ่งบ่ซื้อหยัง
เห็นคุณนะ
ซื้อเตอ
สีละ
โอ
ซื้อสีหันละวะสิ
้ซื้อสีหันละ บ่
ก็จีเป็นมุยละ
ฮานาสิเอาขนมหยังฮานา อีละ
ใช่ได้
เอาสาลาอีกเนาะ เอาสาลาอีกเนาะ เดี๋ยวซื้อมาเฮอเดี๋ยวเล็กออกก่อนเนาะ <laughs>
อ๋อ
เอาตามาให้ฟังแน่ตา
ไปกับไปกับเพิ่นเนาะคิดผมไปถ่ายคิดประมาณเกือบยี่สิบนาทีนะเพิ่นมา
ค่ะ
เพิ่นก็เกลือหมูเกลือเตอร์เพิ่นก็ผม
ค่ะ
คนละมือแม่นะ
ก็เลยเอาถูกให้เพิ่นไปจุดเพิ่นก็เอาไปกำมาเงี้ยเพิ่นเอาทอดไปแค่เกาดอก
ค่ะ
เพิ่นก็เลยพาหลานเนี่ยไปเว้าข้างในพุ่นล่ะ
อืมเดี๋ยวจับลูก
เพนน้องเพนอย่าไปจับอย่าเพนอย่าไปจับ
เดี๋ยวฟ้าสิท้ายให้น้องเฟนอยู่เดี๋ยวให้ตาเว้าสักก่อนเนาะ
อันอันหมู่อันหมู่อัน อันหมู่หมู่ซี่มิลาตัวเลิกก็
เห็นตายอยู่เลยถอด
นะตาเนี่ย
เห็นตาย
ตอน
อันหมู่ซี่มิลาตัวเลิกก็
มูซีมมูซีมิลาตัวเลย
แต่ว่าก็แต่จิตใช่ไหม
ฮะ
ว่าน้องกันค่ะ
ฮะ
กินนมก่อน
อะกินซะนะกิน กินซะก่อนเนาะอะกินกิน
เลยผมก็เลยว่าเพิ่นว่าห้อยมือสองสามมือกับพาเจ๊ตังมานี่แล้วไอ้จิตไอ้สันมา
ค่ะ ค่ะ
แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ยังติดเจออยู่ผมว่านั่นนี่แหละมันยังยังคับค่ายคับคาอยู่นะ
ติดเจอ ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นบอกหกสี่เพิ่นมาเป็นเก้าสี่นั่นนี่นะผมว่า
จ้ะ
ผู้พูดซื้อซื้อเป็นก็มีเนาะผู้เฮาเพิ่นบ่ขึ้นไปปานนั้นเฮาบ่ขึ้นลึกปานนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ เพิ่นละว่าจะได้บัดนี้
ครับโอ้ยข่อยก็บ่ถือคือเดียวข่อยก็เอา
บ่
หกสี่คือเดียวละเพิ่นว่า
เนาะเพิ่นก็บ่ได้กลับหัวคือกันเนาะโอ้มีแต่คนบ่ได้กลับเนาะ
บ่ได้กลับคือเดียว ครับครับ
เอฟ ซี เอฟซี
พ่อพ่อพ่อบริการล่ะ
เพราะว่าอัน
อืม
ไอ้หยังก็ลูก
พ่อบริบอกบริการแล้ว
อืม
ก
ไอ้หยังก็
กาไว้จะท่องนะ
โอ้บ่ได้เจ็บท้องเพิ่นบ่ได้เจ็บท้อง
ผู้ใดบ่ได้เจ็บท้อง
มาว่าถือ
เงยลาบ่คือ
โอ
อื้ม เพิ่นก็โอ้ยบ่ได้กลับมันเขาเจ้าเนาะมันที่จริงเก่ากับพวกมันตัวเดียวกันเพิ่นว่าแต่จิตว่า
เนาะห้ามผบ่กลับเนาะ
เฮาเพิ่นบ่กลับ
นี่อะไรเนี่ย
จ้ะ
ขนมขนม
ขนมอะไร
ถั่วลูก
ขนมขนมถั่วขนมถั่ว
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยหรือเปล่า แซ่บอยู่ฮะ
แซ่บอยู่บ่
นานจะได้บาทนี้ลองเอาให้ซิมเบิ่งซื่อๆเด้ฮานาซื้อมาหลายๆเนาะ
อืม
เอาไปให้เอ้ยกินน้ำแน่เนี่ย
อืม
เอาลูก เอ้ยกินน้ำได้ลูกเดี๋ยวซื้อมาให้มาเมื่อ
เลยคุยเดี๋ยวสักพักหนึ่งละไปกับเพิ่นก็ได้
ค่ะ
เพิ่นก็สิไปร้อยเอ็ดไปแต่งงานร้อยเอ็ดว่าซั่น
เพิ่นนั่นตานะบอก
ตาจิตนะเจ้าของนาดองเพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดเด้
เจ้าของนานะ โอ้บอก
สิไปแต่งงาน
โอ
ญาติทั้งดองเพิ่นพุ่นละเลยสิไป
้ ค่ะ
สี่โมงนี่แหละว่าซั่น
ค่ะ
แล้วก็เลยมาล่วงหน้าไว้เลยจิต
เพิ่น ไปกับเจ้าสองคนเหมือนบ่
ครับไปกับเพิ่นผมไปกับเพิ่นก็ไปค่อยแต่จิตอยู่พุ่นเลยบัดเนาะ
โอ้ไปเจอกันญี่ปุ่น
ครับ
เพิ่นก็เข้าไป
เพิ่นก็เข้าไปผมก็นั่งท่าอยู่มองรถนั่นแหละ
ค่ะ
มองรถเขาจอดอยู่นั่นแหละ
บ่
ครับเพิ่นก็จุดธูปบอก
พ่อเราพ่อไปนำเด้อ
อืม
ไอ้อย่างก็ลูก
พ่อก็ไปนำเพิ่นว่า
พอไปนำ
อืม
จุดธูปจักดอก
ไปนำ
ตา
จิตเอามาเก่าดอกครับเหมือนผมเพอไปเป็นกำเลยกำซ้ำพี่แล้วผมเอาไปกำบางใหญ่เลย
โอ้ มันบ่ ค่ะ
เออจะน่าเย็น
เพิ่นว่าเอาไว้แต่จุดหานาเพิ่นว่าไปแปลงไว้ครับ
บ่ จุดเก้าดอก
ครับ แต่ว่า เพิ่นสิเว้าเตอผมบ่จักนำเพิ่นเว้ากับแต่จิตอันนี้บัดนี้
บ่ บ่
เพิ่นคุยเดี๋ยวข้างเน้อเพิ่นนะผมนั่งข้างนอกอันนะ
โอ้อีลาอีลาเข้าไปแล้วว่าแนวเลิกแบบนี้
มาเข้าไปขึ้นมาได้ขึ้นไปเขา
ฮะ
นั่ง
ย่างไปใส่
ยืน ยืน
ยืนไปยืนอยู่
ยืน
เพิ่นบ่ได้ขึ้นโพนความหมายเพิ่นเลยเพิ่นขึ้นโพนบ่ได้
ไหน อ๋อบอกโอ้ลูกกัน
เพิ่นยืนอยู่มองเข้าต่อเข้าข้างก่อเข้าหั่นล่ะ
นั่งดีๆลูก โอ้เพิ่นยืนอยู่อันนั้นมีแต่ตาจิตขึ้นไปบอก
ครับเพิ่นเพิ่นเพิ่น เออแต่แต่จิตขึ้นไปเพิ่นบ่ได้
บ่ลูกอีลาอีลาอยู่อันทุ่งนานะบอก
อืม
โอ้ หากเห็นอยู่บ่หมู่นั่น
เห็นฮะ
ว่าได้ขึ้นไปว่าได้เห็น
อ๋อล่างเพิ่นบ่ได้เห็นเพิ่นอยู่ข้างล่าง
เอาบ่ได้เห็นบ่ โอ้มันอยู่ข้างหลัง
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ขึ้นโพนน้องเขาเที่ยวนี้
โอ้เพิ่นบ่ได้ขึ้นถึง
เพิ่นยานตกนะ
โอ้ ยันมื่นบ่ลูก
ยันมื่น
โอ้ เป็นจะได้งวดนี่
ว่าเห็นจะจิ๊กแล้ว
ครับ เพิ่นว่าผมถามมานำทางเนาะเพิ่นหมู่บอกตัวเลิกว่าซั่นเราเจ็บเพิ่นเนาะ
โอ้ ตัวใดก็ลูก
เปลี่ยน
เก้าเจ็ด
แน่นอนอยู่ฮะ
แน่นอน
แน่นอนยกโป้เหมือนกันนะ
อีหยังก็ตัวใดก็ อีหยัง
เก้าเจ็ด
แน่นอนอยู่ฮะ
เออ
แน่นอน
เว้าดีๆเว้าดีๆ
มันเป็นหยังมันเป็นหยังเล็กน้อยฮัลโหล
แน่นอน
เออหมู่อันหมู่หมู่หมู่บอกอีลาบ่ละเก้าเจ็ดฮะ อ๋อ
ถามกันด้วยตา
อันหมู่บอกอีลาหมู่สี่มีลาบ่เก้าเจ็ด โอ้คักเบิ่นฮะ
ค่ะ
คัก
<laughs> เฮ็ดจะได้ค่ะ
เห็นแล้วยกโป้แล้วก็ยกโป้นะเออคักเออ
เฮ็ดจะสิบอกเฮ้ย
อ๋อ
อันคันคันออกเก้าเจ็ดศิลาสิกินหยังเนาะ
โอ้โห
สิเอาหยังซื้อมาเหอะ
สลายแล้ว
เอาสาหร่ายคือเก่าบ่
สลายสลายคือเก่า
อันนี้เอาอยู่บ่อันนี้ เอาบ่อันนี้เอาอันนี้พร้อมสาหร่ายพร้อมบ่
ตัวนี้แซ่บบ่
เอาสองอย่าง
ว่าชอบ ว่าเอาอันนี้เอาสาลายกับเออจะเอาของเออได้สาลายของน้องเฟรนำ
โอ้
อืมสาลายกับน้องเฟน
โอ้ เอาสาหร่ายกับน้องเฟรนนำ
ของฟ้าน้ำมัน
โอ้เอาให้เอาฟางกินนำแน่ขนมค่ะ
ไอ้ฟ้าเอาไปว่างเลย
โอ้ฟางเอาไปแล้วเออ
มองเงินงานผมก็กลายมาเลยเด้
จ้า
กลายมาผมก็ไปนิมนต์พระอาจารย์กาบางโคกกูได้บางคำ
แม่นบ่
ผมจะกลับมาเฮือนเนี่ย
โอ้หลังจากอันพาเพื่อนไปแล้ว
เออออกเอามาจากนานะเออ
จ้า โอ
เพิ่นก็ไปสู่ร้อยเอ็ดเพิ่นจะไปร้อยเอ็ดผมว่าเอาไปก็ไปว่ะเดี๋ยวมื้ออื่นเลิกกันจังว่าเดี๋ยวเด้อมื้ออื่นมื้อฮื้อ
้ อืม แฟนครับล้นล่อลุ้นว่าสันให้โทรหา
นี่เอก
ว่าอันอันไปท่องนาเป็นหยังคืออัน
นี่เอก
อันตาแก้ให้นะ เป็นหยังคือบ่อันได้ตัวเลขมาเพิ่นว่าเอากระพาไปเบิ่งซื้อๆมือแรกค่ะเนาะ
มื้อนั้นไปให้ไปเบิ่งครับ
เนาะ
เจ้าโตเพิ่นก็ไปโรงเรียนได้แม่นบ่ล่ะ
อ๋อยามกลางเว้นเพิ่นไปโรงเรียนเนาะ
โรงเรียนเออ
ของว่าจะไปเบิ่งยามมื้อแลงผัดบ่สะดวกก็เลยบ่ได้ไป
อืม
พ่อแกะเงินเจ๊
ก็เลยไป
มันผัดช่วงนั้นผัดงานศพเนาะ
ตัง พ่อ
ค่ะ
แกะเหมือนเจ๊ตัง
ก็แก้เหมือนได้ตัง
แกเหมือนยายตังเด้อเนาะลูกเนาะ <laughs>
แกะเหมือนเจ๊ตังบอกว่า
เนาะลูก โอ้ยจะได้ซื้อมาให้อีกแหละนี่เนาะ
แน่นอนนะฮะเก้าเจ็ด
แน่นอนบ่แน่นอนฮะ
ที่เว้านี่
แน่นอนเนาะอันซื้อมาหลายๆเด้อเด้อฮานาเนาะเอาหลายๆเนาะ
ฝาเวลามาสองอันเลย
ฮะเอาจากอันเอาสองคือสามมีสามคนมาแม่น
เอาสองอัน
แม่นบ่
เฮ้ยไอ้ฟ้ากับเบอร์น้องเฟสน้องเฟสแล้วตอนแรกไอ้ฟ้าเอาเตือ
บ่ เออ <laughs> แน่นอนบ่
แน่นอนเนี่ยฮะน้องเฟน
แน่นอนบ่
เลขเห็นไหม
นะ
แน่แน่นอนในลีบ่
แน่นอนเฮ็ดจะไดแน่นอนเฮ็ดจะได
เฮ็ดได้เลย
แน่นอน
เฮ็ดเฮ็ดเลยเฮ็ดเลยโอ้
นะ เห็นหมู่บ่ เห็นอยู่หมู่
เห็น
ฮะ
เห็น
เห็น
อืมผมเข้าไปนั่นเพิ่นผมอยู่ทางมองรถเขาจอดไปละ
เห็นเหรอตา บอก เจ้ากระถามเพื่อนมานำทางบอก
ครับผมก็ถามว่าก็เลยถามไปเลยมาก็แต่จิต
อ่าอ่า
มันเป็นหมู่ซีมอยู่แล้วเก้าเจ็ด
บอก
ผมก็ถามแม่นหลีบ่แม่นผมว่าเอาหมู่ผู้เดียวซีมเพิ่นว่า
บอก บอกแสดงว่าหมู่ยังอยู่ผู้เดียวอยู่เนาะผู้นั้นบ่เห็นเนาะถามเพิ่นก็ดูหมู่ผู้นั้นไปไส
ผู้เดียวครับอืม หมู่เฟนน้องเฟนที่ที่แรกเขาเห็นหมู่สองมันหาตะกี้ฮะ
เออ
หมู่หมู่ผู้หนึ่งไปใส่
หมูเป็นแม่นะ
อืมผู้หนึ่งไปใส่
แม่นั่งอยู่ในเฮือน
อืมเงื่อนไหนบัดนี้
คือจะไม่เหรอ
โอ้เห็นเห็นจะอยู่ในมันเป็นนั่นได้ครับ
โอ้อยู่ข้างใน
อยู่ในห้องทางเดิน
โอ้หมู่อยู่ข้างในผู้หนึ่ง
อยู่ข้างในผู้หนึ่ง
หมายความว่าซันบ่ลูก บอก โอ้บ่ได้ออกมาบ่หมู่ผู้หนึ่งค่ะ
ออกออกมาผู้เดียวฮะ
พ่อแม่
เอาในเรื่องสันนะ
อยู่อยู่ข้างในอยู่ในบ้านคนหนึ่งนะ
อ๋อ
โอ
พออ้อกมา
โอ
อ๋อพอออก้มา
นึกว่าเพิ่นบ่อยู่ว่าแต่ว่าเพิ่นอยู่ในเฮือน บ่ลูก
เออไปอยู่ในเฮือน
โอ้ความหมายว่าอยู่ในเฮือนเนาะ
อยู่ในเฮือนครับ
บอกนี่บอก
ใช้ดอกมุมสันไทยคือเลื่อมประพาดแล้ว
เนาะ
ไปจิตอยู่เลย
ให้ถึงแล้วแม่หานี่ให้แฟนผู้ใดเข้ามาชมแล้วก็อันเบิ่งเอาเด้อพี่น้องลองเบิ่ง
ครับ ลองลองเบิ้งแฟนคลับแฟนเอฟสองเอฟซีกันเนาะ
เนาะค่ะ
ของที่เขามองบ่ค่อยเห็นแต่มันหัก
เนี่ย
มันก็อยากสีแปลกๆอยู่เพิ่นนี่นะ
แม่นบ่
ครับมันอยากเป็นมีนะเลยแปลกๆก็เห็นอยู่เรื่อยอยู่
เนาะตาหาเห็นแปลกๆอยู่เลย
ก็
ครับครับ
แม่นบ่กับเพิ่น
ต้องเรียกปิดแบบนี้
เมื่อคืนมันก็ไหว้พระได้เมื่อคืนนี่
บ่เมื่อคืนวันหยังน้องเฟน
ถามว่าพระเพิ่นหักไหว้เมื่อคืนจะขึ้นได้ใดดอก
บ่ โอ้จักกับเพิ่นสิอั่น
ครับ
ก็ข้างข้างเราค่ะ
ฮะ
อืม
หลายละแล้วข้างข้างไม่ได้ไหมคะ
อ๋อตอนค่ำๆอีลาไหว้พระ
อ๋อ ก็มวนมวน
อืมเป็นหยังธรรมดาละเด็กน้อย
ค่อยๆว่ามวนมวน
มาเป็นเตอ
เออ
นั่นบ่เป็นเตอได้
ครูครูแล้วสอนพระวายฮะ
คุคุเข็มมด
กับครูเตอ
คุยกันนี่กา
โอ้ โอ
ผู้กันบรรณาไซ
้ รู้จักอยู่ค่ะคู่มดกับคู่กันเนาะ
บ้านเรา
เออ
อยู่ คุคุกันมดกันนี่กันวันเราก็ฟันมือ
อ๋อ
อืม
คุณครูกันนั้นอยู่บ้านเรา
ร้าน
เออตะกี้เราสอนมันเราเนาะ
อืม
โอ้ตะกี้สอนอยู่บ้านเรา
เราไปรับรับภาระ ศูนย์เด็กบ้านเรามา
ค่ะ
อ่า
โอ้แล้วมาสอนน้องเฟนบอกวันนี้
จ้าหรือไหม
โอ้บอก
ต้องเลิกกับปิ๊บไปแล้ว
บอกคุณครูกันอยู่บ่ว่าเลขตัวใดฮะ ครูกันก็มักซื้ออยู่เด้ บอกครูกันอยู่
บ่บ่ค่อยได้บอกหรอกครับบ่ค่อยได้
บอก โอ้แสดงว่าบ่ได้บอกเนาะบอกแต่เจ้าแม่นบ่
บ่ค่อยบอก
อะไร
บอกบอกแต่ผมครับ
โอ้
แต่ร้านข้าวผมพาผ่านมาเลยผมพาแวะเลยมือนี้
ขากล้องลูก แม่นบ่
ตัดขากลับมา
ไกลมาเลยแม่นบ่
แล้วผมยานคนถามแกนะ
โอ้แม่นแม่นความเจ้า
คนปกกระเซ้ากระซี่แกนั่นนี่นะ
บ่ต้องดอกคันไผอันนั้นกะคันไผสนใจกะจังอันนั้นเนาะตาเนาะ
เออ ครับ อืม
ก็สิว่าเฮาอัน
ครับ
มอมเมาเขาจังสันจังสีผับบ่แม่นได้อันนี้กะ
แม่นผมกับบ่อยากว่ามอมเมา คืออย่างงวดผมซื้อผมกับบ่เว้าไปเพื่อฟังแล้วผมก็ซื้อผู้เดียวไปเลยนั่นเห็นไหม
จ้ะ จ้ะ ก็บ่เป็นหยังเว้าแต่ให้เฮานี่ละฝากเฮาจิ
เออว่าแต่ได้เฮาพี่ละสัน
<laughs> จ้ะ นอนลูก
หาอีลาเก้าเจ็ดหาสี่หมู่สี่นั่นนั่นฮะ อ๋อบาด
แน่นอนเด้อบัดนี้
แน่นอนเห็นเลยเห็นว่าแน่นอนครับ
ฮะ
โอ้ยก
อะไรก็มีอีก
โอ้ยกินหลาย
อ้ายกินหลายแต่อันนี้ <laughs> กินแล้วนะกินกิน
ให้ทองง่ายแม่
ให้ท้องไง
ทองง่ายเหมือนพ่อนะ
ให้เหมือนเหมือนเหมือนพ่อเต๋อ
เก้าเจ็ดเก้า
พ่อทอง
ไหว
เจ็ดเท่าเฮาสิบ่เอาอันกลับอยู่บ่หานี่คันว่าอันว่าหานผัดเก้าซี่
จังหวะมันตรงนั้นตรงนั้นได้อครับ
ว่าหานผัดหกซี่ผัดออกอันเก้าซี่วันนี้มันวันนี้ผัดหกเจ็ดว่าเพิ่นว่า
เก้าเจ็ด
โอ้เก้าเจ็ดมันสิบ่เป็นเก้าหก
เจ็ดแล้ว
น้องใหญ่มันกลับโหอีก
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดไปหันละ
ฮะ
เจ็ดเก้าเข้ากับคือกลับนั้น
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะ
อืม
เฮาต้องเอาอันเจ็ดหกหก มันต้องเอาเจ็ดหกหกเจ็ดนำได้
ฮะ
ว่านั่นเหรอ
หกหกสี่อีแม่เอาไว้อีกแน่
น่ะ
อ่า
น่ะ นั่น หกสี่เด้ หัก
ซื้อเป็นน้ำอีก
งวดที่แล้วพุ่นกับว่ามีหกหกตามก้นมานำได้งวดก่อนพุ่น หกสี่หกหก
แนวเพนไปเจ้าของเพื่อนเพนอย่าดื้อเด้อ
อย่าฟ้าวลูกอย่าฟ้าว
เจ้าจะพาเพื่อนกำลังอันนั้นอยู่
เดี๋ยวอัดอัดพออุ้ยสักก่อน
อืม
เนาะ
ลองเบิ่งแล้ว
<laughs> ไปกินน้ำไปกินน้ำไปกินน้ำติดคอ
กินน้ำมาติดคอพี่ไปนั่ง
เร็วติดคอเร็วๆเออ
แฟนคลับแฟนเธอก็ใส่วิจารณญาณเอาเนาะเฮากับ
เอาเว้าจ้า จ้า
ของมองบ่เห็นของหมู่นี้
เนาะ
อืม
เอากอันนำเสนอให้เบิ้งซื่อๆเนาะค่ะเนาะ
เฮาก็นำเสนอได้ส่ำนี้หั้นนะ
เพื่อเป็นแนวทางซื่อเนาะค่ะเนาะ
บ่แม่นว่าสิร้อยเปอร์เซ็นต์ได้บ่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ได้
บอกจะฟังซื่อๆ
เว้า
กินน้ำ
เนาะตา
สู่ฟังซื่อๆอืม
แล้ว กินน้ำ
คันว่าถามมาเฮาก็บอกไปไผมักกะ
ครับก็ทำนั้นแหละครับมันก็
ลองเบิ้ง
แต่มันก็น่าคิดเขาบอกแค่สองตัวแค่นั้นนะเขาบ่เคยบอกหลายจักเถื่อเด้
เออ ค่ะ ไม่ได้บอกหลายเนาะ
ครับมีแต่เริ่มมาแต่แปดๆก็เท่านั้นล่ะ
โอ้ยคือเดียวก็ใจต่างแล้วเด้อนี่เด้อให้เอาเป็นลูกอยู่แล้ว
บางท่านเพิ่นถามไม่ต่างเพิ่นเด้อจังมาเพิ่นว่า
ไปเป็นไปเป็นลูกได้อยู่บ่อันนี้ลูกสาวลาเนี่ยบ่ได้ อิหยังก็ตา
อันเพิ่นได้ต่างขึ้นนานมาแท้พอเพิ่นว่าโอ้ยจังได๋เราก็มาว่ะ
นี่แม่นท้า ค่อยยานอันสุเจ้าบ่มาจากหน้าจากเธอ
โอ้เขามาไวอยู่มื้อนี้เขามาเฝ้าปฏิมนต์พระคือเขาเจ้า
ค่อยหลด เออ
หมา
ค่ะ
เขามาแต่เป็นโคกันเลยมาเลย
อืม
หมา
จ้ะ เอาตาเซลตัวใดเนี่ยตา
ผมฮะ
เจ้านะ
คันว่าหกสี่นี่แม่บ้านว่าหกสี่ผมสิเอาน้ำอยู่
อันเก่าเพิ่นเนาะ
ครับหกสี่กับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเท่านี้ผมสิซื้อผมบ่เอาหลาย
ตัวเก่าเพิ่นเนาะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดบ่เจ้า
ครับ
เฮ้ย
เจ้าบ่เอาหกเจ็ด
เอา
แม่ไม่เป็นยังไง
นำบ่
เอาเอาตัวละร้อยเอาตัวละร้อยจากสามตัวเดียว
แบบโทรศัพท์ตังค์
จ้ะ
นี่
เออ
ไงหมา
แม่นอยู่เนาะเอาตามนั้นแล้วเนาะตาเนาะ
ครับ ครับอืม
ผู้ใดมักก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
ลองเบิ่งน้ำกันค่ะ
เขาหีมา
อืม
เขามา
อ่ะน้องเฟรนบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบัดดีจ้าก่อนบัดดีจ้าก่อนบ๊ายบายสวยๆทำสวยๆ
บ๊ายบาย
นักเรียน
เอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่แหละมาฮอดแล้วน้องเฟรนกับผู้ใดที่ติดตามก็อย่าลืมเด้อ
อืม
เข้ามาชมแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เอ็ดให้เบิ้งเพื่อเป็นแนวทางผู้ใดให้อัน ว่าอัน
อืม
หม่อมเมาหรือว่าฮันนี่เนาะตาเนาะ
บ่ได้มอมเมาแต่เฮาก็เว้าตามที่เฮาไปมานั่นนี่
เออ ไปมาเฮาก็มาเว้าสุ
ตามที่ผ่านๆมาก็ส่วนมากก็บ่จะค่อยผิดปานใดหั้นนะ
อีหา
เว้าสู่ฟังเนาะจ๋าเนาะ
ครับเว้าสู่ฟังซะเว้าสู่เดี๋ยวฟังหั่นล่ะ
ค่ะ มักก็ซื้อ
มักก็ซื้อบ่มักก็บ่เป็นหยัง
กลับเอามัก
ครับ
มักตัวใดกะ
ครับครับ
พยากลับ อันหัวกลับหางลองเบิ้งกะลองเบิ้งเออ
ก็ลองเบิ่งได้ครับหกเจ็ดก็ได้อาจสิเป็นนั่นเนาะ
เก้าเจ็ดเนาะ
ครับ
เก้าเจ็ดหกเจ็ดก็ได้เนาะลูก
น้องเฟรนอย่าดื้อหลายน้องเฟรน
โอเค
น้องเฟรนอย่าดื้อ
จ้า
ครับครับ
เอาแค่นี้แหละคุณตาขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับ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 สวัสดีครับ
ขอให้โชคดีนะคะเนาะ
ครับคือโชคดีทั้งสองทั้ง เอฟ ซี ผู้ใดจะคือ
จ้า
คือโชคดีหลายๆคนน้องเดียว
ค่ะ ถึงโชคดีหลายๆคนจะได้มาเฮ็ดเถินให้เพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะพี่น้องแค่นี้เด้อค่ะ เด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอให้ทุกท่านรวยๆนะคะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ